สภาสนามบินโลกเรียกร้องให้เปิดรับคนเข้าประเทศตามสถานะการฉีดวัคซีน ย้ำการเพิ่มกฎข้อบังคับและการปิดประเทศไม่ใช่ทางออก สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้หลังจากโอมิครอนระบาดเนี่ยก็คือแต่ละประเทศเขาก็จะมีกฎข้อบังคับ จริงๆแล้วของเดิมก็มีอยู่แล้ว แล้วก็มักจะกฎข้อบังคับแตกต่างกันด้วย แม้แต่ในยุโรปเองแต่ละประเทศก็มีข้อห้ามหรือข้ออะไรที่แตกต่างกันเวลาเราจะเข้าประเทศ ฉะนั้นช่วงนี้ออฟก็มีพูดข่าวหลายๆอันว่าประเทศในยุโรปอันไหนบ้าง รวมถึงอังกฤษและอเมริกาว่าเราจะเข้าแล้วเราจะต้องทำยังไงตรวจโควิดหรือกักตัวหรืออะไรไหมออฟมีพูดหลายอันมากน่าจะเกือบสิบอันแล้ว ทีนี้ออฟขอพูดอันนี้นิดนึงนะครับ วันก่อนออฟพูดถึงกฎการเดินทางเข้าเดนมาร์กจากไทย แล้วทีนี้ปกติคลิปแบบนี้ไม่ค่อยมีคนดูอยู่แล้วนะ แต่ว่าแต่ว่าก็จะมีบางคนซึ่งเขาอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้ คือในคลิปนั้นออฟก็บอกว่าเดนมาร์กเขาไม่ยอมรับใบฉีดวัคซีนของไทย ฉะนั้นต่อให้เราฉีดแล้วเนี่ย คือทุกคนเข้าได้นะ ถ้ามีวีซ่านะ เขาให้ทุกคนเข้า แต่เขาไม่ยอมรับใบฉีดวัคซีนของเรา ฉะนั้นเราก็จะมีสถานภาพเทียบเท่ากับคนไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่เราเข้าได้ แล้วก็ไม่มีตรงไหนบอกว่าต้องตรวจก่อนขึ้นเครื่อง แต่ถ้ามาจากประเทศไทย ซึ่งเขาถือว่าเป็น high risk country ของเดนมาร์กเนี่ย ก็คือกฎระเบียบเกี่ยวกับ high risk country นะครับ เดี๋ยวพวกลิงก์ทั้งหมดลงไว้ใต้วิดีโอ ก็คือเขาก็จะให้ตรวจโควิดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากเดินทางเข้า และนี่สำคัญ self isolate without undue delay ต้องกักตัวด้วยถ้ามาจาก high risk country ซึ่งไทยเป็น high risk country อยู่ แล้วทีนี้ก็จะมีบางคน อ่า ขออ่านเลยนะครับ แต่ขอปิดชื่อนะครับ มาดูลิงก์เอาเองก็คือ เราเพิ่งมาถึงเดนมาร์ก โดยสายการบินกาตาร์มาถึงสนามบินเดนมาร์ก ตรวจโควิดแล้วไม่ต้องกักตัวค่ะ อ่า ยังมาเถียงเราอีก ก็คือออฟก็พูดจากเว็บไซต์ทางการ ซึ่งออฟโชว์เว็บไซต์ทางการไปแล้ว แล้วก็จะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ฉะนั้นออฟคงไม่ต้องลงทุนบินเข้าเดนมาร์กไปเพื่อพิสูจน์แล้วก็ค่อยมาออกคลิปหรอกมั้ง เพราะว่าเราพูดน่าจะเกือบสิบประเทศแล้ว อ่า แล้วก็มีอีกคนนึง เพิ่งกลับเข้าเดนมาร์ก ห้าธันวา สายการบินไทย ไม่ต้องตรวจโควิด ผ่านฉลุยรับกระเป๋ากลับบ้านเลย ไม่มีการตรวจใดๆทั้งสิ้น แม้กระทั่งบนเครื่องบิน เดินทางมาจากไทยเข้าเดนมาร์ก อ่า ไม่ ไม่บอกชื่อนะครับ คือไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ เขาอาจจะไม่รู้ แต่เราก็ควรจะศึกษานิดนึง เขาอาจจะศึกษาก็ได้ <laughs> แต่ว่าก็ยอมรับมันศึกษายาก เราจึงมาออกคลิปพวกนี้ ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าถ้าคุณติดตามข่าวของเดนมาร์ก การเข้าเดนมาร์กสำหรับคนที่มาจากไทย คุณจะต้องกักตัวเอง สิบ วัน เพราะว่าเดนมาร์กจัดประเทศไทยให้เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูง อ่า ซึ่งเราก็พูดในนี้ ก็ไม่ได้ว่าเขาผิดหรืออะไร เพียงแต่ว่าตามประกาศของทางการ ซึ่งเราก็รู้ว่าพวกฝรั่งเนี่ยเขามักจะเคร่งแต่ปาก คือเขาออกกฎมา แต่ความเป็นจริงคือถ้าเราสามารถขึ้นเครื่องบินมาประเทศเขาได้แล้วเนี่ย เขามักจะไม่ได้เข้มงวดอะไร อย่างตอนออฟเนี่ยก่อนขึ้นเครื่องบินจากไทยเนี่ยเขาก็มีเจ้าหน้าที่ของสายการบินตรวจเอกสาร แล้วก็ก็ตรวจเยอะแยะเลย แต่พอมาถึงสวิตเซอร์แลนด์จริงๆแล้วตมแทบไม่ได้ดูอะไรเลย ไม่ได้ดูใบฉีดวัคซีนของเราเลยซ้ำก็คือหมายความว่าเขาใช้ระบบความไว้ใจ ฉะนั้นเดนมาร์กก็อาจจะเหมือนกันก็คือคนแรกยอมตรวจโควิด แต่ว่าไม่ยอมกักตัวตามกฎระเบียบ คนที่สองทั้งไม่ตรวจโควิด ทั้งไม่กักตัวด้วย เขาอาจจะไม่รู้ เพราะว่าในกฎระเบียบเนี่ยเขาบอกเลย แม้กระทั่งคนเดนมาร์กเอง หรือ permanent resident ของเดนมาร์ก ถ้ามาจากประเทศเสี่ยงสูง ก็จะต้องทำเหมือนแบบนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเวลาออฟพูดแต่ละครั้งออฟก็จะต้องอ้างอิงจากเว็บทางการ เพราะว่ามักจะมีแนวนี้ตลอด ซึ่งเราก็ไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าเราก็อย่างที่บอกครับคลิปแนวนี้ไม่ค่อยมีคนดูอยู่แล้ว แต่เราก็ทำเพราะว่ามีคนขอร้อง พอเราลงประเทศ A ก็จะมีคนมาบอกว่าทำประเทศ B ประเทศ C ด้วยสิอ่ะเราก็ทำหรือถ้านึกถึงก่อนโควิดเนี่ยเคยมีข่าวนะ คนไทยไปเที่ยวฮอกไกโดญี่ปุ่น แล้วก็เขาก็อะไรอ่ะไม่ค่อยแน่ใจคือรถไฟขบวนนั้นจะต้องจองที่นั่ง แต่ว่าพวกนั้นเขาไม่ยอมจองที่นั่งหรืออะไร แล้วเขาก็ถ่ายรูปลง Facebook โชว์คนอื่น แล้วก็โดนด่ายับ แล้วก็ไทยก็เสียชื่อเสียง มันก็คล้ายๆกันก็คือถ้าเราไม่รู้จริงๆ แล้วเราบังเอิญไม่ทำตามกฎที่เขาว่า ถ้ารู้ตัวแล้วก็เงียบๆดีกว่า เพราะว่ามาบอกคนอื่นแล้วก็เดี๋ยวคนอื่นทำตามเดี๋ยวก็มีปัญหาออฟก็ไม่ได้บอกออฟถูกนะครับออฟแค่พูดตามตัวอักษรที่ทางการเขาพูดเท่านั้นเอง เราเลยต้องอ้างอิงข้อมูลจากทางการเพื่อความถูกต้องทุกครั้ง แล้วทุกวันนี้นะครับที่ประเทศไทยมีความเข้มงวดแบบนี้เนี่ยจิตตกโควิดขนาดนี้เนี่ยเพราะคนกลุ่มแรกๆที่เขาไม่ศึกษากฎระเบียบก่อนเข้า อย่างเช่นที่ไปกินหมูกระทะ แล้วก็ถ่ายรูปมาโชว์ สุดท้ายก็ยังไงหน่วยงานของรัฐก็เลยออกกฎระเบียบ เพราะว่ากลัวโควิดระบาด เพราะว่ามีคนที่ไม่ยอมทำตาม ก็เลยโดนกันหมดทั่วหน้า โดนกันจนมาถึงตอนนี้เกือบสองปี เพราะว่าคนที่ไม่ทำตามเงื่อนไขที่เขาวางไว้ โอเค เงื่อนไขมันไม่ยุติธรรม เราก็เรียกร้องให้เปลี่ยนในส่วนของเงื่อนไข แต่ในเมื่อช่วงไหนเขาวางไว้แบบนั้นเราก็ต้องทำตาม เพราะไม่งั้นแล้วคนอื่นที่มาทีหลังก็จะยิ่งโดนหนักกว่าที่เราเจอ อ่า ขออภัยที่บ่นนานไปหน่อย ก็มันเป็นตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับข่าวนี้ด้วยบางส่วนเช่นเดียวกัน เพราะมันเกี่ยวกับกฎระเบียบในการเข้าประเทศ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ซึ่งเราก็เข้าใจว่าแต่ละประเทศเนี่ยกฎระเบียบก็ไม่เหมือนกัน แล้วมันก็ศึกษายาก มันเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็ควรจะศึกษาไว้บ้าง เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ก็ได้ เกิดไปเจอประเทศที่เขาเคร่งขึ้นมา แล้วเราก็ไปแบบไม่รู้อิโนอิเนอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ในข่าวนี้คือ ACI ย่อมาจาก Airport Council International องค์กรของสนามบิน ก็ได้เรียกร้องกับประเทศต่างๆ ซึ่งแน่นอนไม่ใช่แค่องค์กรนี้ ก็อีกสารพัดอย่าง ไอ เอ ที เอ ที่ได้พูดข่าวไปวันก่อน คืองานนี้คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือพวกสายการบินกับสนามบินนั่นแหละ เพราะว่าพอมีกฎระเบียบที่เคร่งครัดขึ้น ใครเป็นคนตรวจเอกสารก่อนขึ้นเครื่องบิน เจ้าหน้าที่สายการบิน ต้องทำงานมากขึ้น แต่ว่าแต่ละประเทศเดี๋ยวก็ปิดกั้น เดี๋ยวก็ห้ามนู่นห้ามนี่ ลูกค้าน้อยลง แต่ต้องทำงานมากขึ้น แล้วก็เป็นอย่างนี้มาเกือบสองปี ฉะนั้นพวกนี้เขาไม่ยอมแน่นอน เขาก็ต้องเรียกร้อง ยิ่งมีโอมิครอนโผล่มาด้วยเนี่ย บางประเทศก็จิตตกมาก ใช่ไหม ปิดไปเลย หรือไม่ก็เพิ่มความเข้มงวดมากมาย เขาก็ต้องมาเรียกร้อง เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ร้ายแรง คุณไม่ควรจะมาเพิ่มกฎข้อบังคับหรือปิดกั้น ใช่ไหม คนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ก็ควรจะได้เข้า หรือเขาก็เรียกร้องให้แม้กระทั่งว่าถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่ตรวจโควิด ก็ควรจะได้เข้า คืองานเนี้ยก็จะมีสักสองฝ่ายหลักๆ ฝ่ายที่เดือดร้อนเนี่ยอย่างพวกสายการบินเนี่ยเขาก็ต้องเรียกร้อง แต่ฝ่ายที่ไม่ได้เดือดร้อนก็มีเงินเดือนใช้เยอะอยู่แล้วด้วย ก็คือพวกการแพทย์ เขาก็จะเอาแต่ออกมาขู่ ใช่ไหมว่าเออมันยังต้องดูนะ มันยังไม่ปลอดภัย พวกนี้เขาไม่มีทางออกมาพูดตรงๆ ว่ามันโอเคแล้ว ไม่ต้องกังวล ไม่มีทาง เพราะว่าเดี๋ยวเขาซวย ถ้าเกิดมันเกิดมีอะไรไม่คาดฝัน ฉะนั้นเขาอย่างมากที่สุดก็บอกแค่ว่า เออ โอเค ตอนนี้มันสถานการณ์ดีขึ้น แต่เรายังต้องตั้งการนะ อ่า ฉะนั้นที่ผ่านมาเราก็เพลี่ยงพล้ำให้ฝ่ายการแพทย์เนี่ย เขาก็ออกกฎบีบบังคับกันมาเกือบสองปีแล้ว เพราะว่ารัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะยกให้สาธารณสุขของประเทศตัวเองเนี่ยขึ้นมานำเรื่องโควิดตลอด แล้วก็แน่นอนว่ามีการปิดกั้นกันมาตลอด ไม่เคยได้อิสระเสรีเหมือนก่อนโควิดสักที ครับ ในนี้ก็คือ Airport Council International ก็เรียกร้องรัฐบาลไม่ได้ระบุประเทศ ก็นะรัฐบาลทั่วโลกนั่นแหละ ก็คือให้ร่วมมือกัน แล้วก็ที่แน่ๆคือวางกฎระเบียบการเข้าประเทศให้มันเหมือนกันหน่อยได้ไหม งานนี้แต่ละประเทศไม่มีความสามัคคีกันเลย แม้กระทั่งในยุโรปด้วยกันก็ไม่เหมือนกัน ผลก็คือคนไม่กล้าเดินทางอีกต่อไป มีคนจำนวนนิดเดียวเพียงหยิบมือที่กล้าเดินทาง อ่า อย่างเพื่อนๆที่จะกลับประเทศกลับต่างประเทศหรือว่าไปเยี่ยมเยียนระยะสามเดือนหรือมากกว่านั้นก็ตามเนี่ย ก็จะคุ้มก็จะกล้าไป แต่พวกที่แค่จะออกไประยะสั้นเขาก็จะไม่กล้าไป แต่ว่ากลุ่มหลังนี่เป็นคนส่วนใหญ่ในโลกนี้นะ ก็ไม่ต้องคนอื่นหรอกครับ อย่างออฟกะจีเนี่ย ก็เดินทางมามากมายนะ แล้วตอนนี้เราก็ออกมานอกประเทศอยู่ได้เกือบหกเดือนแล้ว แล้วทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนประเทศเนี่ย เราก็ยังคงมีความกังวล ถึงแม้ว่าออฟจะเป็นคนพูดเรื่องข่าวเรื่องมาตรการเข้าแต่ละประเทศเองก็ตาม แต่พอถึงทางปฏิบัติจริงแล้วเราก็อดมีความกังวลนิดนึงไม่ได้ ฉะนั้นแล้วถ้ากฎระเบียบของแต่ละประเทศยังมีความต่างกันอยู่อย่างเงี้ย ขนาดพวกเราที่เป็นคนที่เชี่ยวชาญพอสมควรเนี่ยยังกังวล แล้วคนที่ ไม่รู้อิโนอิเนหรือว่าไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศเนี่ยไม่มีวันที่จะเดินทางแน่ๆความเป็นจริงคือต้องกระทุ้งไปให้นักการเมืองของแต่ละประเทศเนี่ยมีจิตสำนึกกันซะบ้างเพราะว่าแม้กระทั่งขนาดของประเทศเราเองเนี่ยนะรู้ทั้งรู้นะโอมิครอนไม่ร้ายแรงนะแต่ว่ายังไงเกือบจะเปลี่ยนจากให้ตรวจเป็น เอ ที เค หลังจากลงเครื่องแล้วก็ไม่ต้องจองโรงแรมแล้วแท้ๆล่าสุดก็ยังบอกว่ายังจะคงตรวจ พี ซี อาร์ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเนี่ยแค่นี้เขาก็จิตตกแล้วทั้งที่คนในประเทศก็ฉีดวัคซีนกันไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะจังหวัดที่มีสนามบินเนี่ยรับรองฉีดกันไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพแล้วแน่นอนบางจังหวัดฉีดกันไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำเพราะว่านักการเมืองเนี่ยต้องการรักษาเก้าอี้ตัวเองไว้ก่อนแล้วก็กลัวว่าถ้าโควิดพุ่งเนี่ยตัวเองจะเสียคะแนนนิยมแต่ความจริงคือน่าจะตรงกันข้ามก็คือถ้าเกิดว่าประชาชนยังคงไม่มีจะกินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วคิดหรือว่าต่อให้ตัวเลขโควิดต่ำแล้วรอบหน้าจะได้รับเลือก แล้วก็มันก็ส่งผลให้หลายๆองค์กรที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาไม่พอใจกับเรื่องของมาตรการที่รัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยยกขึ้นมาเพื่อปิดกั้นเรื่องของชายแดนทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเขาไม่ใช่ว่าไม่ให้มีกฎระเบียบนะคือมีก็ได้แต่ว่าแค่ให้มันเข้าใจง่ายๆให้มันเหมือนเหมือนกันหน่อยแม้แต่ทั้งในยุโรปด้วยกันเองยังไม่เหมือนเลยใช่ไหมเออจริงๆแล้วมันควรจะแค่ซิมเพิลแค่เรียบง่ายแค่ว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วจะสองเข็มหรือสามเข็มก็อีกเรื่องนึงถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็เข้าได้เลยโชว์แค่ใบรับรองฉีดวัคซีนจบใช่ไหมนี่แต่ละประเทศนะบางประเทศก็โอ้โหเอาพูดตั้งสิบกว่านาที เพราะต้องมีหลักฐานมายืนยันให้แน่นหนา กันคนกลุ่มที่ที่ในคอมเมนต์นั่นแหละเออไม่เห็นได้ตรวจเลยไม่เห็นได้กักเลยเอ้าเขาก็ไม่ได้ต้องตามไปขู่ที่บ้านทั้งหน่อยว่าคุณกักหรือยังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็ที่เขาเรียกร้องตอนนี้คือให้เปลี่ยนในส่วนของเงื่อนไขให้มันง่ายให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้หน่อยอย่างเดนมาร์กที่เราพูดตอนแรกเนี่ยแบ่งกลุ่มอะไรให้วุ่นวายไปหมดเลยยังกับว่าเรื่องของการเมืองซะมากกว่าเรื่องของป้องกันโควิดอย่างนั้นแหละเพราะว่าเขาก็มียกเว้นให้ประเทศใน อี ยู ด้วยกันใช่ไหมที่ฉีดวัคซีนแล้วคือเขาไม่ยอมรับใบฉีดวัคซีนของเราไอ้เรื่องไม่ยอมรับใบฉีดวัคซีนนี่มันเป็นอะไรที่เราไม่ทันคิดเลยจริงๆนอร์เวย์ก็ด้วยคือกลายเป็นว่าทั้งที่วัคซีนที่ฉีดคือวัคซีนอันเดียวกันแต่ดันไม่ยอมรับใบฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยคือเขาก็มียกเว้นบางประเทศว่าจะยกเว้นให้ใบฉีดวัคซีนของประเทศพวกนี้แต่ไม่ยกเว้นให้ประเทศพวกนั้นยังกลับเป็นเรื่องการเมืองอ่าแล้วข่าวนี้เขาก็อ้างอิงนะครับ ไอ เอ ที เอ องค์กรการบินนานาชาติก็คือส่วนของสายการบินไอ้ที่เรียกร้องนี่คือส่วนของสนามบินนั่นแหละเพิ่งพูดข่าวไปช่วงที่ยุโรปปิดกั้นมีกฎระเบียบหรือแม้กระทั่งล็อกดาวน์ปิดประเทศเนี่ยคือช่วงที่โควิดพุ่งสูงที่สุดหมายความว่ายิ่งมีกฎระเบียบมากเท่าไหร่โควิดยิ่งพุ่งเพราะคนเขาอึดอัดเขาไม่ยอมให้ความร่วมมือฉะนั้นเราไม่ควรจะมีกฎระเบียบมากมายเพราะว่ายิ่งมีกฎระเบียบมากคนก็ยิ่งไม่ร่วมมือแต่ว่ารัฐบาลแต่ละประเทศเขาคงไม่ฟัง แต่ในข่าวนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า เพราะว่า ไอ เอ ที เอ เขาบอกว่าคำเรียกร้องของเขาเนี่ยทำตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกว่าให้แต่ละประเทศยังคงเปิดพรมแดน จริงเหรอ ไม่ใช่ว่าองค์การอนามัยโลกนี่คือมีแต่หมอก็เลยจะให้จิตตกโควิดกันหรือ อ่า ในนี้คือทางองค์กรของสนามบินโลกเนี่ย ACI ก็เรียกร้องให้ทางการเนี่ยก็คือยอมรับในเรื่องของการตรวจ แล้วก็การฉีดวัคซีนคือใช้หลักฐานพวกนั้นในการข้ามพรมแดนกันได้ ตามย่อหน้านี้เลยก็คือผู้อำนวยการของ ACI เนี่ยบอกเลยเรื่องของกฎการห้ามเดินทาง หรือการปิดพรมแดนไม่ใช่ทางออก อย่างหลายๆคนที่อยากจะเข้าไทยตอนนี้ก็คงกังวล เพราะว่าเหตุผลที่ทางสบคยังปากแข็งอยู่ แล้วก็บอกว่ายังไม่จำเป็นต้องปิด เพราะว่าการติดเชื้อในประเทศลดลงเรื่อยๆ อ่า ไอ้ ไอ้คำว่าเป็นเพราะติดเชื้อในประเทศลดลงเรื่อยๆเนี่ยเขาเลยสบายใจเนี่ยแหละคือปัญหา เพราะถ้ามันเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยคือพี่จะปิดใช่ไหม นั่นแหละนี่คือสิ่งที่เรียกร้องกันว่าเอ้ยไม่ใช่มาปิดพรมแดนเพราะว่าป้องกันการแพร่ระบาดนะ มันไม่ใช่วิธีการแล้ว ก็ก็เชื่อว่าสุดท้ายคือโควิดจะต้องจบลงด้วยการที่ทั่วโลกเนี่ยเขาไปร่างเหมือนตอนจบสงครามโลกอ่ะมีสนธิสัญญาเจนีวาอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเราไม่รู้รายละเอียดหรอกแต่ว่าพอสนธิสัญญาเจนีวาปุ๊บก็อ่าโลกเขาเข้าสู่สันติสุข อันนี้ก็เหมือนกันสุดท้ายก็ต้องจบด้วยที่การไปร่างสนธิสัญญาอะไรสักอย่างว่าทุกประเทศในโลกจะทำเหมือนกันหมด เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยอ่ะเข้าอเมริกาก็กฎหนึ่งเข้าเยอรมนีก็กฎหนึ่งเดนมาร์กก็กฎหนึ่งเข้าไทยก็อีกกฎหนึ่งมั่วกันไปหมดเลย แล้วคนก็ไม่กล้าไงเพราะอย่างที่บอกอ่ะไม่มีเวลาศึกษาแล้วก็พอจะไปไหนอย่างเรานี่เปลี่ยนมาหลายประเทศเราก็ยังกังวลตลอดทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนประเทศว่ามันจะมีอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่าครับตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ